สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมโบ๊ทโตแล้วครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการเสี้ยนเปิดการ์ดทดสอบดวงเย้ นะครับวันนี้นะครับผมมาตามสัญญาศึกตำนานเซตบีนะครับผมไปหามาแล้วเอ่อตอนแรกผมกะว่าผมจะเปิดเป็นซองนะครับเพื่อนๆแต่มันหาเป็นซองไม่ได้นะครับผมก็เลยจัดมาเลยทั้งกล่องมาไปแล้วครับเพื่อนๆทั้งบล็อกเลยนะครับ seal box มาเลยนี่เป็นไงล่ะ นะครับเต็มเต็มหนึ่งบล็อกเลยนะครับถามว่าผมหามาจากไหนนะครับก็ให้เครดิตหน่อยนะครับผมหามาจากร้าน Captain Cards นั่นเองนะครับร้านของพี่นุกนะครับแต่วันนี้พี่นุกไม่อยู่นะครับผมอยู่คนเดียวพี่นุกส่งมาแต่กล่องตัวไม่มา <laughs> นะครับก็ยกเครดิตให้กับ Captain Cards นะครับช่วยหากล่องมาให้พี่โบ๊ทจนได้นะครับอ่ะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคลิปนี้น่าจะยาวกันหน่อยนะครับตัวที่เราจะล่ากันก็มีเนี่ยแหละครับอาเซอุสเดียวก้าเฮาเกียนะครับกล่องนี้ผมมาไม่ทันจริงๆนะครับเข้าวงการไม่ทันกล่องนี้ก็ที่ผมจะมีอยากได้นะครับก็จะมีพวกเทรนเนอร์ เอส อาร์ ส่วนพวกโปเกมอนก็เนี่ยแหละครับเรามาล่าอาเซอุสกันนะครับผมจะพยายามข้ามข้าม base ไปหน่อยนะนะครับเพราะว่าทั้งกล่องเลยกล่องนี้มันใหญ่มากนะครับสามสิบซองเดี๋ยวมันจะยาวมากๆไปมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าลุย วันนี้เราจะได้อะไรกันนะครับแจ๋วหรือเจ๊งเรามาดูกัน เป็นครั้งแรกนะครับของผมที่ได้เปิดซองนี้ เอาหลงไปตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับหลบเฟรมหน่อย อ่ะที่มันน้อยนะครับวันนี้เราน่าจะต้อง ไปเร็วกันหน่อยนะครับใบไหนที่ไม่ใช่ base ใบไหนที่เป็น base นะครับผมอาจจะข้ามๆไป มา เออผมไม่แน่ใจจริงๆว่าเปิดเหมือนซองอื่นหรือเปล่าแต่ลองดูก่อนแล้วกันนะครับ หายไปหนึ่งซองฮึบ ไหว นะครับ tag team นะครับชิโรนะแคทริยา ข้างๆ เป็นอะไรอะ ฟอย ฟอยฟอยโอ้โห คาปูเทเทโคนะครับ ที่เหลือ ไม่มีอะไรนะครับ ไป ซองต่อไปครับเพื่อนๆ อ่ะซองนี้จะมี CHR เก่าด้วยนะครับเป็น CHR รุ่นก่อนหน้า วี แม็ก นะครับการ์ด Character Rare เออมันอยู่ใบหลังหรือเปล่า อุ๊ย อะไรอะครับเพื่อนๆฮึบบิซาเท้าผมไม่รู้จักครับเพื่อนๆส่วนใบรองสุดท้ายเป็นอ่ะนะครับ ไม่มีอะไรโอ้ยมีพลังงานให้ด้วย มีทุกซองหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ มา มาเลยซองต่อไป รวดเร็วกันหน่อยเดี๋ยวเสี้ยนเปิดการ์ดเราจะยาวมากเกินไปนะครับ <laughs> ผมตั้งใจทำเป็นคลิปสั้นๆเปิดง่ายๆอะไรอะทันเนอร์เหรอ โอ้ Thunder อันนี้ไม่เคยเห็นนะครับข้างหลังสองใบเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนๆผมเห็นหางปิกาจูครับเพื่อนๆนี่โอ้โหได้ปิกาจูได้เลขกูปิกาจูด้วยนี่ครับ CHR เก่าใบนี้เป็นใบที่แพงที่สุด ของ CHR รุ่นเก่าแล้วนะครับโอ้โหโชคดีโชคดีโชคดี มามาที่เหลือ อันนี้เป็นอะไรอะ อโลล่าเซนนะครับมาไม่มีอะไรนะ เออเดี๋ยวผมหา ซองไว้หน่อยอ้าวเตรียมไว้แล้วไปไหนล่ะฮึบกลับมาแล้วนะครับพร้อม sleeve ใส่ ไว้ ฮึบ ไปเพื่อนๆผลงาน CHR โอ้โหสุดยอด สุดยอดจิมจิมวางไกลๆหน่อยแล้วกัน ไป เราไปต่อกันเลยไปครับเพื่อนๆดูกันแบบรวดเร็ว เฮ้ย อะไรอะ CHR เหมือนกันมั้ง น่าจะเป็น CHR เหมือนกันมั้งผมว่าน่าจะต้องดึงใบท้ายออกนะครับ มาครับเพื่อนๆตัวอะไรอะ CHR เห็นป่ะ สองซองติดเลยเว้ย ไหนเพื่อนๆรุ่นเก่ามีความรู้ไหมครับเอ้ยโคทอยส์นะครับ น้องเต่าน้องเต่าอืม CHR มาอีกใบแล้วสองซองติดเลย หนึ่งกล่องมี CHR กี่ใบผมไม่แน่ใจฮะ มา มาเปิดกล่องรุ่นคุณพ่อนะครับ กล่องนี้ยังไม่ถึงรุ่นคุณปู่หรอก <laughs> นะครับรุ่นคุณปู่น่าจะต้องเก่ากว่านี้อีกนะครับ พวกแบบ First Impact อะไรเงี้ย เอ้ย ผมว่าอันนี้ก็มีอะไรพิเศษอีกแล้วเนี่ยจับดูเหมือนมันแบบ เอ้ย ไม่มีครับเพื่อนๆเอเลซาร์เออ มาเรามาตามล่า อาเซอุสกันนะครับแต่ที่แน่ๆได้ปิกาจู ซี เอส อาร์ CHR มาด้วยโอ้โหเออ มาโอซีเลนนะครับเทรนเนอร์เก่า เอส อาร์ ยังไม่ออกนะโอ้โห อ่ะไม่มีอะไรครับเพื่อนๆอย่าไป ไม่เอากลับแล้วกันฮึบ เอแพม เฮ้ย เดี๋ยวนะแอบดูกัน ไปท้ายมากัน อ๋อเมื่อกี้เป็นออโรราแซนนะครับอันนี้เป็นออโรราแซนแพน อาธรรมดานะครับ แบ็คคิวเลม ซองนี้ผม ไม่เคยเปิดเลยเห็นเพื่อนๆกำลังฮิตกันช่วงนี้ก็เลยไปพามารู้แต่ว่ามี เอส อาร์ หลายตัวเก่าๆที่ราคาแพงเหมือนกันจริงๆอยากได้ เอส อาร์ เม ถ้ามีนะกรี๊ดเลยนะครับเอ่อไม่มีอะไร นะครับไม่มีอะไรเด่นๆดังๆ ถ้ามีใบไหนเด่นๆดังๆเพื่อนๆคอมเมนต์บอกผมได้นะผมไม่ทันจริงๆรุ่นนี้นะครับ ไป เฮ้ย เฮ้ย CHR ป่ะ น่าจะใช่นะครับเพื่อนๆ ไหว ไม่ใจนะครับเพื่อนๆ ไม่ใจนะครับเพื่อนๆ เป็นไปนี้ จาลัง จาลาลังกา ไป ไปโรดไปโรดเอียงแล้ว ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด รู้สึกจะมี CHR อยู่สี่ใบมั้ง กล่องหนึ่งนะครับ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เพื่อนๆ อ่าโถ่เอ้ย ดีใจเก้อเลย แต่เป็น อาร์ Tag Team ครับเพื่อนๆ ยาดง กับโกดัก เฮ้ย น่ารักอะโปเกมอนเจนแรกนี่น่ารัก ผมว่าน่ารักอะ <laughs> ยาดงกับโกดักนะครับ น่ารักอะ <laughs> โอ้ย สงสัยคลิปจะยาวแล้วครับเพื่อน <laughs> การดันสวยซะอีกปะโธ่ เอ้ย มาอีกแล้ว อะไรก็ไม่รู้ เอาใบหลังสุดออกก่อน ฮึบ พลังงานรีไซเคิลนะครับ ไปเหมือนเดิม นี่ Type New พลังงานพื้นฐาน นี่พลังงาน fairy นะครับ ที่ใช้ไม่ได้แล้ว มา ข้างล่าง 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 ข้างล่างเป็น อ่า โอ้ มาดูกันดีกว่าเพื่อน ธาตุอะไร ธาตุธรรมดา ไม่ใช่ tag team ด้วย ซิลวาดี้ บ่องตรงครับเพื่อนๆ ไม่รู้จัก เฮ้ย แต่ art สวยอ่ะ ผมว่า art สวยนะ ซองเก่าๆ art สวยเหมือนกันนะเนี่ย เออ อาจจะดูแบบ อาจจะดูรูปแบบไม่ค่อยแบบคมมากนักนะครับ แต่ผมว่ามันก็เป็นลายเส้นที่สวยดีนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ข้างหลังไม่มีอะไร ส่วนข้างๆ เอ้ย อะไรฟอยอีกแล้ว ที อาร์ อ๋อ ที อาร์ เป็นการ์ดฟลอยของช่างเชื่อม เย้ย น่ารัก น้องน่ารักนะเนี่ย น่าจะเป็นพี่ผมแล้วละมั้งตัวนี้ <laughs> สวยครับสวย เออ ที อาร์ น่าจะเป็นตัวการ์ดฟลอยของเทรนเนอร์นะครับ เออ อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ น้องช่างเชื่อมนะครับ ฮึบ อ่ะ นะครับ ดูข้างหลัง ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ซองนี้ขาว ขาวจั๊วะ ไปเลยครับ ไป เฮ้ย CHR ก็เงียบไปเลยเว้ย เอ้ย พูดถึง CHR CHR ก็ไม่มา ผมว่าไม่ใช่นะเพื่อนๆ นี่เป็น R ธรรมดา R foil ออมสตาร์ ออมไนท์ ออมสตาร์นะครับ โปเกมอนเจนแรกตามเก็บยากอยู่เหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ต้องเอาฟอสซิลอะไรไปแลกสักอย่าง ไปเลย ฮึบ ไคริว อุ้ยไคริว นี่ผมเคยใช้ใบนี้ในเกมที่เป็นการ์ดออนไลน์ ฟรอย อะไรอ่ะ ฮึบ โอ้โห สองไคริวเลย ครับเพื่อนๆที่เหลือไม่มีอะไร โอ้สองไคริวเลย นอกจากมีเป็น อาร์ ธรรมดาแล้วยังมีเป็น อาร์ ฟอยด้วยเหรอการ์ดรุ่นเก่าเนี่ยเขาไม่ได้แยกฟอยเฉพาะใบหรือเปล่า เออจะบอกนะว่ามีฟอยทุกใบอะแบบเดียวกับตัวที่มีฟอยพิเศษของตัว วี แม็ก อะโอ้โห อันนั้นปวดหัวเลยนะครับเพื่อน เอ๊ะ ที อาร์ อีกป่ะ ที อาร์ อ๋อ โอ้โปเกเกีย สามจุดศูนย์ เฮ้ย ไม่มีอะไร นะครับไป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  คนเดียวสามสิบซองก็หนักอยู่นะคลิปนี้ พี่โอเน่ เอ๊ะ เอ๊ะไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆมา ไป เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเพื่อนๆ ทำไมขอบมันทองทองยูอาเฮ้ยเฮ้ย ยูอาครับเพื่อนๆอ่ะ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 เฮ้ยทำไงวะทำไงวะ ทำไงดีอ่ะ เออถอนออกหนึ่งใบวางไว้ตรงนี้กันแล้วกันนะเพื่อนยูอาออกยูอาออกเฮ้ยยูอาออกเฮ้ยเฮ้ย มาลุ้นตอนท้ายนะเพื่อนนะ อ้าว ยูอาออก เฮ้ย เฮ้ย ยังตื่นเต้นอยู่อ่าคำร้องของคาซึมินะครับได้ไปอาผมจะกรี๊ดมากเลยคันนี้ตัวนี้นะครับเฮ้ยอะไรอะ มีอะไรแปลกๆมาอีกแล้วครับเพื่อนเดี๋ยวนะผมถอนออกถอนข้างบนออกก่อนนะ ฮึบ ฮึบ เอออ๋ออ่าตัวอะไรอะ ไม่รู้จักครับเพื่อนๆอาบากุล่า ตัวบ้าอะไรวะ ไม่รู้จักนะครับอาบากุล่า ไปฮึบ เอ้า คา องขาวครับเพื่อนๆขาวไป เอ้ย ขาวก็ข้ามไป ผมยังมีอีกเยอะเลย <laughs> อยากไปลุ้น ยู อาร์ แล้วเร็วๆ <laughs> อยากไปลุ้น ยู อาร์ แล้วเร็วๆ คาบูโตะ อ๋อน่าจะเป็น R ธรรมดานะครับ อูกาดอนด้วย โอ้โห ที่เหลือก็ไม่มีอะไร นี่นะครับ คาบูโตะกับคาบูท็อป อ่าแล้วก็ออมไนท์ออมสตาร์นะครับ ฮึบ เฮ้ย การเตรียมใจของเอ็น เฮ้ขาวนะครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรนะครับ ไปต่อเลย มา เฮ้ย เอ๊ะอ่าธรรมดาปะ อ่าธรรมดาเนี่ยอุ้ยแลคอย <laughs> จ๋วยจ๋วยจ๋วย นะครับ เป็นอาร์ตดูการ์ตูนการ์ตูนหน่อย โอ้ย ไปเรื่อยแล้วพี่น้อง ยู อาร์ ครับเพื่อนๆ อย่าไปลุ้น ยู อาร์ แล้ว CHR หายไปไหนอีก ออกมาเร็ว เอ๊ะไปไหนกันหมดเนาะ อยู่ข้างล่างเหรอ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมอะว่า ยู อาร์ ตัวอะไรอะ มีใคร เห็นก่อนบ้าง <laughs> มีใครรู้ก่อนบ้าง เดี๋ยวมีคนกอไปท้ายคลิปแน่เลยอ่ะ โอ้โห ขาวอีกแล้ว นะครับลาปาด ฮึบ ไป เอ้ย แท็กทีม ฮึบ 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 อืบอ่าเพื่อนๆแท็กทีมตัวอะไรอ่ะ ธาตุไฟด้วยเหรอ มีลิซาดอนป่ะนะลิซาดอน โอ้โห กับไทเลน่านะครับ นี่ โอ้โห คู่นี้เจ๋งอยู่ ใส่ซองใส่ซองใส่ซอง เอาออกมาจากกล่องก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ หมดแล้วนะบอเบบอเบ เดี๋ยวน่าจะต้องตั้งการ์ดกันเยอะๆแล้วครับเพื่อนๆเออ ว้าย ยูอาร์โพ ทองมาเลยอะ ทองมาเลย อุ้ยไหลไหลไหลผู้ผู้ลินไหล ซีรีส์ยังเหลืออีกตั้งสองตัวนะผมว่า ถ้าผมคิดไม่ผิดน่าจะอยู่ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเหลืออีกไม่กี่ซองแล้วเด้อ โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น มันจะออกซองท้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมต้องเน้อด้วยวะ เนอร์มาเลยครับเพื่อนๆ มามาโอ้เอนเต้ นี่ไง อะไรอะ อ่า โอ้โห โอ้โห CHR ออกสองซองสุดท้าย ปรากฏว่าผมจำผิดนะครับเพื่อน CHR หนึ่งกล่องมีสองใบ แถมแท้ หรือเปล่า เฮ้ย ข้อมูลผิดเหรอ มันต้องไม่ผิดดินี่ไง มาแล้วเป็นไงล่ะ เพื่อนๆเห็นยังตัวอะไร เมื่อกี้ปาดออก เบสปาดออกไปเลยนะเพื่อนๆ CHR ค่าน้ำ โยวาชินะครับ โอ้ สวยอยู่ ซองสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆ CHR หนึ่งใบ ถึงจะไม่ค่อยได้เปิดกล่องนี้ ไม่เคยเปิดกล่องนี้ เอ๊ะ มีสามใบครับเพื่อนๆ ทำไมมันมีแค่สามใบล่ะครับ <laughs> หรือพอออก ยู อาร์ แล้ว เออ ผมจะทำยังไงกับมันดีครับเพื่อนๆ มา อ๋อ มันนี่พอดี ไปครับฟูริน ยู อาร์ ครับเพื่อนๆ โกดัก เล็ก อ่า อีกใบหนึ่ง โอ้ย ชีบิชิลาซื้อ ธาตุธาตุ สเตเดียม สเตเดียมคุณจะมีใบเดียวหรือเปล่าครับ item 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 ยู อาร์ เฮ้ย เฮ้ยครับเพื่อนๆ ยูเทิร์นบอร์ดโอ้โห ใบใช้อยู่นะ ใช้อยู่บาง deck นะครับ ผมเห็นพี่นุกใช้จัด deck อยู่บ้างนะครับ ยูเทิร์นบอร์ด เฮ้ย สวยอ่ะ โอ้โห ยู อาร์ ออกด้วย โอ้โห สวยเลย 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 นะครับเพื่อนๆ เฮ้ย ได้ ยู อาร์ ด้วยอ่ะ ส่วนเรื่องราคาผมไม่ค่อยมั่นใจนะนะครับ เนื่องจากเป็นกล่องเก่าด้วยแต่การ์ดทองผมว่าน่าจะ มีคุ้มค่ากล่องแหละนะครับ เป็นการ์ดใช้ด้วย อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะมีคุ้มค่ากล่องเนาะนะครับ อ่ะ มานะครับ วันนี้ สรุปกันนิดนึงแล้วกันนะครับ กับกล่องนี้ ที่ผมได้มาได้ ที อาร์ มาสองใบนะครับ เป็นช่างเชื่อมกับโปเกเกีย แล้วก็มี เอ่อ Double R สี่ใบ เป็น tag team สองใบนะครับ มีซาดอนด้วยนะครับ ยาดงโกดัก ซีวาดี้ แล้วก็อาบากุล่านะครับ เป็น อาร์ อาร์ นะ มี CHR ได้สามใบเท่านั้น ตอนแรกผมเข้าใจว่าผมได้สี่นะเนี่ย กล่องหนึ่งน่าจะมีสี่นะ <laughs> นะครับ มีโคทอยส์นะครับ ปิกาจู แล้วก็โยวาชิ นี่ ใบนี้ใบแพงสุดเลยนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ นี่ ยูเทิร์นบอร์ด ยู อาร์ ถ้าถามผมนะครับว่าวันนี้ ผมแจ๋วหรือเจ๊งนะครับ วันนี้แจ๋วแน่นอนครับ ยู อาร์ แตก วู้ฮู้นะครับ เอ่อผมมาล่าอาเซอุส ผมลืมไปครับเพื่อน <laughs> ไม่ ไม่รู้ในเบสมีไหมนะครับเพื่อนแต่ไม่เจอหน้าอาเซอุสเลยอะ <laughs> ไม่มีนะ ผมไม่เจอหน้าอาเซอุสเลยนะครับ ทั้งเดียวก้าเผาเกียร์ก็ไม่เจอนะครับ สุดยอด <laughs> ไม่เจอสักตัวเลยครับเพื่อนก็ตามนั้นครับ <laughs> ก็ นะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมได้แจ๋วมาสุดยอดเลยนะครับ กลับมาแจ๋วอีกครั้งแล้ว เย้สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ ก็ก่อนจากกันนะครับ ฝากช่องโตแล้วไว้ด้วยนะครับ ฝากกด subscribe ช่องให้ผมหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็โลทูพันอยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมนะ ผมจะได้หาการ์ดหรือหา เอ่ออะไรมาเปิดให้เพื่อนๆดูอีกเยอะแยะเลยนะครับ จริงๆผมมีคอนเทนต์อะไรอีกหลายอย่างเลยที่อยากทำ ลงในช่องนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนกับ U-Turn Board ยู อาร์ นะครับ บ๊ายบาย